สวัสดีครับ ผมนายเอ Naam Som Mood เองนะ ก็เป็นไงกันบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย ก็หวังว่าทุกท่านคงสบายดีกันนะครับ เพราะว่าผมไม่สบายสักเท่าไหร่ ผมเป็นไข้นิดหน่อย แล้วก็ นั่นแหละ ก็เลยไปนั่งนอนซมอยู่นู่นนี่นั่น แต่วันนี้ผมจะมาแปลไอ้พวกอัปเกรดยานต่างๆพอดีว่าประมาณอาทิตย์ก่อนเนี่ย ผมได้ไป เขาเรียกว่าอะไรละ นายเอพบประชาชนแล้วก็ถามว่าแบบ ถามไอเดียทำคลิปนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็บอกว่าช่วยแปลนี้ให้หน่อย ก็บางจุดเนี่ยมันยังแปลแบบงงๆอยู่ ซึ่งผมก็ไม่เถียงมันแปลงงจริง <laughs> ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปแปลกันเลยดีกว่า Ship Module ก็มาที่หัวข้อแรก Patriotic Administration Center ก็อันแรก Donation Access License Support Weapon Deploy with the maximum number of carryable magazine ก็คือถ้าเราเป็น Helldiver มือใหม่เนี่ย แล้วก็ถ้าเราเรียก Support Weapon มา ก็คือมันจะให้กระสุนมาไม่เต็มใช่ไหมล่ะ ถ้าเราอัปเกรดตัวนี้ไปมันก็จะกระสุนมาเต็มๆเลย เต็มไม่เต็มหน่อย ต่อมา Streamline Request Process Decrease Support Weapon Stratagem Cooldown by 10% ลดเวลา cooldown ของพวกปืน support เนี่ย 10% Hand Card Decrease cooldown for all backpack stratagem by 10% ลดเวลา cooldown ของไอ้พวกกระเป๋าถึง 10% Superior Packing Methodology Resupply Stratagem Box Refill Support Weapon with the maximum number of carryable magazine ก็คือเวลาที่เราเติมของจากไอ้พวก Resupply เนี่ย ถ้าเรายังไม่มีตัวเนี้ย ก็คือเราเติมกระสุนไม่เต็มใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราอัปเกรดนี้ไปปุ๊บก็คือ จะเก็บกระสุนได้เต็มเลย ก็ถือว่าดีอยู่ ดีมากเลย แล้วก็สุดท้าย Payroll Management System Reduce reload time for all support weapon by 10% ก็คือลดเวลาในการ reload ปืนเนี่ย 10% ก็ถือว่าโอเคอยู่นะอันเนี้ย อันต่อมา Battle Cannon Exploding Shrapnel Reduce damage fall off from center of explosion caused by orbital stratagem ก็คือยังไงเดีย รัศมีของระเบิดเนี่ยยังเท่าเดิมนะ แต่ว่า มันจะเพิ่มยังไงเดียรัศมีที่อยู่ภายในอ่ะ จาก ที่ผมไปดูมามันจะเพิ่มมา 50% ก็ถือว่าดีดีมากเลย Morgan Barrage Orbital Fire one additional salvo per barrage ก็คือไอ้พวก barrage อะไรพวกนี้เนี่ย ก็จะยิงเพิ่มมาอีกชุดหนึ่ง ก็ถือว่าโอเค Zero G Breech Loading Orbital Stratagem Cooldown Time reduced by 10% ก็ลดเวลา cooldown 10% Atmospheric Monitoring Orbital HE Barrage Spread reduced by 15%ก็เหมือนกับว่าลด spread ก็คือยังไงเดียอารมณ์ประมาณว่าลดรัศมีของไอ้พวก 380 กับ 120 เนี่ย 15% High density explosive increase the damage radius on explosion caused by orbital stratagem by 10% ก็เพิ่มรัศมีระเบิด 10% Hangar Liquid ventilated cockpit Eagle stratagem cooldown time reduced by 50%ไอ้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเข้าใจผิดได้ง่ายแบบพอสมควรเพราะว่าลด cooldown 50%ที่ว่าเนี่ยก็คือ ถ้าสมมติเราใช้ Eagle อันหนึ่งไปใช่ไหมแล้วก็ Eagle เนี่ยจะใช้เวลาบินกลับใช่ไหมล่ะ ก็คือมันลดเวลาตรงนั้นอ่ะ50%ก็คือไม่ได้หมายถึงว่าลดเวลาที่ขึ้นไปบนยานนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะลดเวลาที่ยานจะหันกลับมา 50%ก็15 15 วิกลายเป็น 7 วิก็ถือว่าโอเค Reduce Eagle Rearm Time by 20%อันนี้ก็คือลดเวลาที่ Eagle เนี่ยไปเติมของบนยาน 20% Expanded Weapon Base Increase number of Eagle Stratagem used per rearm by 1ถ้าแปลง่ายๆก็คือเพิ่มจำนวนการใช้เนี่ยอีกหนึ่งครั้ง ก็อย่างอื่นก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าถ้าเป็นพวกไอ Eagle 500 กิโลกรัมเนี่ย ก็คือจะทำให้เราใช้ได้ 2 รอบก่อนที่กระสุนจะหมด ก็ถือว่าดี XXL Weapons Bay Eagle Stratagem that drop multiple bomb will drop one additional bomb ก็เพิ่มยังไงเดี๋ยวเพิ่มกระสุนที่มัน drop ลงมาอีกหนึ่งลูกอ่ะก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น Eagle Rearm Cooldown further reduced by 10% if call in while Eagle use still remain ก็คือถ้ายังมีกระสุนเหลืออยู่ แบบเรายังใช้ Eagle ไม่หมด แล้วเรากด Rearm ไปเลยเนี่ย มันก็จะลดเวลา Rearm อีก 10% Targeting Software Upgrade 1 second reduction in call in time for all orbital stratagem เวลาที่เราปา orbital ไปเนี่ย ก็คือมันจะมีเวลาก่อนที่กระสุนจะตกลงมาจริงๆใช่ไหมล่ะ มันก็จะลดเวลาตรงนั้นเอง1วิ ก็ถือว่าโอเคเลย Nuclear Radar increase minimum enemy ping radius by 50%เวลาที่เรากดแท็บเพื่อดูศัตรูเนี่ย ก็คือจะเพิ่มรัศมีตรงนั้นเนี่ยอีก 50% Power steering improve steering for Helldiver during Hellpod deployment เวลาที่เรา drop Hellpod ลงมาเนี่ย ก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ย power steering เนี่ยคือจะเพิ่ม speed ในการควบคุม ก็ทำให้ลงได้แบบแม่นขึ้น อะไรอย่างเงี้ย Enhanced combustion fire damage from stratagem increased by 25%เพิ่ม damage ไฟจากไอ้พวกทางขวาเนี่ยอีก 25%ก็ถือว่าโอเค Morale augmentation reduce cooldown time for all stratagem by 5%ก็ลดเวลา cooldown ของ stratagem ทุกอันอีก 5% Engineering Bay Synthetic Supplementation reduce cooldown time for sentry emplacement and resupply stratagem by 10% ลดเวลาไอ้พวก cooldown ของพวกป้อมอะไรต่างๆนานาเนี่ย 10% Advanced Construction increase health of sentry stratagem by 50% เพิ่มเลือดของพวก sentry ต่างๆเนี่ย 50% Rapid Launch System All emplacement stratagem launch immediately once called in, reducing overall deployment time. เรามาทำความเข้าใจก่อนดีกว่า ก็คือไอ้พวกเนี้ยจะเป็น emplacement emplacement ก็คือเป็นแบบป้อมคุมเองอะไรต่างๆนานาพวกนี้ หรือไม่ก็เป็นแบบพวกกับระเบิดอะไรเงี้ย ซึ่งจะไม่ใช่ไอ้พวกแบบพวกป้อม sentry อะไรอย่างงี้นะ ซึ่งมันคนละอันกันนะกับ emplacement เนี่ยมันไม่ใช่นะ Circuit expansion Lightning arc fire from weapon and turret jump to one additional army ไอ้พวกไฟฟ้าเนี่ยคือจะกระโดดใส่ศัตรูอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่าโอเค Streamline launch process All support weapon stratagem launch immediately once called in, reducing overall deployment time. ไอ้พวกปืน support weapon ต่างๆนานาเนี่ย ก็คือเวลาที่เราเรียกมาปุ๊บ มันจะลงมาเกือบจะทันที แต่ว่ามันลงเฉพาะปืนนะ ไอ้พวก backpack เนี่ยก็คือไม่ได้รวมอยู่ในนี้ด้วย Dynamic tracking All sentry stratagem launch immediately once called in, reducing overall deployment time. อันนี้ก็คือไอ้พวก sentry ต่างๆ เนี่ย เวลาที่เราเรียกลงมาปุ๊บก็คือจะลงมาทันที ก็ถือว่าโอเค Increase ammo for all sentry stratagem by 50%เพิ่มกระสุนของไอ้พวก sentry ต่างๆพวกนี้เนี่ย 50% High quality lubricant Sentry rotate toward new targets more quickly. ไอ้พวกป้อมปืนต่างๆ นานาเนี่ย ก็จะหันได้ไวขึ้น ก็ถือว่าดีเลย ตอนนี้ดีมาก Blast Absorption Sentry take 50% less damage from explosion ก็คือได้รับ damage ระเบิดน้อยลง 50%ไอ้พวก Sentry ต่างๆนะ แล้วก็สุดท้าย cross platform compatibility Mortar Sentry prioritize fire at marked target ก็ไอ้พวก Mortar เนี่ย ถ้าเรากด Q ใส่ศัตรูเนี่ย ก็คือมันจะยิงไอ้พวกตัวนั้นก่อน ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ก็หลังจากที่มานั่งแปลอะไรต่างๆพวกนี้แล้วผมก็จะมาบอกว่าเราควรจะอัพอะไรก่อนดีมาดูกันเลยดีกว่า ก็สำหรับอันแรกนะครับ ก็ผมมองว่าถ้าจะอัพเนี่ยก็อัพอันนี้อันเดียวก็ได้ หรือถ้าแบบมีตังค์หน่อย หรือแบบถ้ามี sample เยอะหน่อยก็เราไปที่เราอัพให้ถึง superior packing ก็ได้ ก็คือจะทำให้เราเนี่ยเติมกระสุนได้เต็มเลยจากไอ้พวก resupply แต่ถ้าไม่มีก็อัพแค่อันแรกก่อนก็ได้สำหรับไอ้พวกนี้ cooldown ลด cooldown 10%ผมมองว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะก็อันแรกก็อัพ1หรือไม่ก็อัพถึง4เลยก็ได้สำหรับอันที่2อันนี้เนี่ยผมมองว่าอัพแค่ exploding shrapnel ก็ได้ หรือถ้าจะเอาอันนั้นก็เอาระดับ 5 เลยก็ได้ แต่ผมมองว่าอันนี้แค่อันเดียวก็โอเคละก็คือมันจะทำให้ damage เนี่ย drop น้อยลงก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับอันแรก มา hangar สำหรับ hangar นี้ผมมองว่าเราอัพไป 3 อันเลยก็ได้เนี่ย เราอัพแค่ถึงแค่ระดับ 3 ก็ได้ละ เพราะว่าอันที่ 4 อันที่ 5 มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ว่าอันที่ 3 เนี่ยมันจะดีมากเลยถ้าคุณใช้ 500 กิโลกรัมBridge สำหรับ Bridge เนี่ยผมมองว่าเราอัพถึงแค่อันที่ 3 ก็โอเคแล้ว แต่ถ้าคุณแบบอยากได้พวก Damage ไฟด้วยก็อัพไปถึงขั้นที่ 4 ก็ได้ แต่สำหรับผมอัพถึงระดับ 3 ก็โอเคละ ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถ drop ใส่หัว Bile Titan ได้ง่ายขึ้นEngineering Bay สำหรับ Engineering Bay เนี่ยผมมองว่าอัพให้หมดเลยก็ได้ <laughs> แต่พอมันดีหมดทุกอันเลย แต่ว่าแบบยังไงเดียถ้าเราไม่มีตังค์เราก็อัพถึงแค่ระดับ 2 หรือระดับ 3 ก็ได้ถ้าเราแบบยังเพิ่งเริ่มมาใหม่อะไรเงี้ยก็แค่อัพระดับ 2 3 ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วโอ้อัพถึงระดับ 5 มันก็โอเค มันดีมากเลยนะระดับ 5 เนี่ยแต่ถ้าไม่มีก็อัพระดับ 3 ระดับ 2 ไปก่อน แล้วก็มาถึงอันสุดท้าย Robotic Workshop อันนี้เนี่ยผมมองว่าอัพแค่ระดับ 3 ก็โอเคละเพราะว่าไอตัวที่ทำให้ป้อมหันไวเนี่ยผมมองว่าโอเคมากเลย ส่วนอันนี้ลด damage ระเบิด 50% ลงมันเอาตรงๆป่ะมันไม่ค่อยมีตัวอะไรระเบิดอะยกเว้นด่าน automaton อะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าจะเอาแบบประหยัดประหยัดหน่อยก็อัพถึงระดับ 3 ก็ได้หรือถ้ามีตังค์หน่อยก็อัพถึงระดับ 4 ระดับ 5อะไรแบบนี้ไปเลยก็ได้ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับการแปลของผมในวันนี้ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปไม่ได้ยาวอะไรมาก ก็เอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ